สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องnatcha แปดสิบหก ทาโร่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เนาะคิดถึงกันบ้างไหมคิดถึงพี่ๆทุกๆคนนะคะ คิดถึงลูกดวงลูกเพจทุกๆท่านเลยนะคะ ที่และก็ผู้ที่มีจิตสัมผัสตรงกันที่เข้ามาใหม่เนาะ แสดงว่าเรามีคลื่นความถี่ตรงกันเนาะเราถึงมาเจอคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดติดตามไว้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำกับหัวข้อที่ว่า เขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงและรักเราบ้างไหมนะคะ แล้วแล้วเขาอะรู้สึกยังไงกับเราในตอนนี้นะคะ ก็ให้นึกถึงคนที่เราอยากรู้คำตอบนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน หลับตา เลือกกองไพ่อ่ะมองไว้ก่อนแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ถึงคนคนนั้น ว่าคุณชอบหินสีไหนคริสตัลสีไหนหรือกองไพ่ชุดไหนนะคะ อ่า อันนี้คืออันที่หนึ่งนะ อ่าคริสตัลสีม่วงนะคะ สีม่วง อ่า หินสีที่สอง สีเขียว ไพ่แบบนี้ ที่สามสีชมพู อ่า ไพ่แบบนี้นะคะ โอเค ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคนที่คุณอยากรู้คำตอบ แล้วก็ไปฟังคำทำนายได้เลย ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเอานี้เอาออกก่อนนะคะ ไปกัน การดูเป็นการดูแบบ general reading นะคะ ดูเป็น โดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใคร เป็นการร่วม รับฟังคำทำนายเป็นเหมือนการ ค่าเฉลี่ยนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย แต่ถ้าตรงอาจจะเป็นแนวทางให้คุณได้นำไปเก็บไปคิดไปพิจารณา แต่ถ้าฟังแล้วมันเป็นคลื่นแห่งสิ่งที่ดีเราก็นำเป็นแรงบันดาลใจ แต่ถ้าฟังแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี รู้สึกเหนื่อยหนักทุกข์ก็ทิ้งไปไม่ต้องเก็บมาคิดมากนะคะ โอเค เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนเลยว่า อ่า คุณเป็นยังไง คุณเป็นยังไงคะ คุณรู้สึกหึงหวงนะ คุณรู้สึกเป็นห่วงหึงหวงกับความสัมพันธ์นี้ ยังหวงยังห่วงขนาดเขาทำเขาแทงข้างหลังของคุณ เขาทำคุณเจ็บปวด ทำให้คุณเหนื่อยหนัก เขาทำผิดกับคุณไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง คุณก็ยังไปจากเขาไม่ได้นะ คุณยังหึงยังหวงความสัมพันธ์นี้นะ คุณยังคิดวนเวียนแล้วก็ทบทวนอยู่กับเรื่องเดิมๆนะ อืม คุณยังสับสนกับความคิดของคุณอยู่เลยนะคะ ตอนนี้เนาะ เอ๊ะ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะคะ แม่หมอจะหาทางแก้ไขให้นะ ทั้งๆที่คุณน่ะก็อยากจะปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการนี้เต็มทีแล้ว คุณเหนื่อยคุณหนัก กับความกับสิ่งที่มันเป็นอยู่แบบนี้ คุณน่ะอยากจะปลดปล่อยความทุกข์ที่มีออกไปจากใจคุณ คุณอยากเป็นอิสระจากจากสิ่งที่คุณแบกรับตรงนี้มาแล้วนะคะ คุณรู้สึกสับสน คุณเหนื่อย คุณล้า แต่คุณเหมือนคุณยังมีความคิดถึงเป็นห่วง เหมือนคุณหวงแล้วก็ห่วงเขาไว้ อย่าเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ในใจของคุณ อยู่ในความสัมพันธ์นี้เหมือนเดิมนะคะอ่ะเรามาดูซิว่าพลังงานเขาเป็นยังไง ตัวเขาเป็นยังไงกับคุณ เขาคิดถึงและรักคุณบ้างไหม เขาคิดยังไงตอนนี้ เขาจบไปแล้วนะคะ มันทุกอย่างมันพังทลายไปแล้วนะ เขามีแค่ความคิดถึงความสงสารเหมือนมันได้มาเพียงเศษเสี้ยว อ่าหัวใจของเขาเท่านั้นเองนะ ในสิ่งที่เขาคิดนะคะ เขามุ่งหน้าความรู้สึกไปสู่เป้าหมายใหม่ ไปไปสู่สิ่งใหม่ เหมือนเขาเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าแล้วนะคะ เหมือนเขามันไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะ เหมือนเขาแบบว่าเขาคิดว่าเขาเจอสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกว่า เหมือนเขาก็เผชิญกับความรักครั้งนี้มายาวนานเหมือนกัน เหมือนเขาก็เองก็เหนื่อยก็หนักมานานเหมือนกัน เขาก็เหมือน เหมือนไปข้างหน้าแล้วอะค่ะ อืม เขาไปแล้วจริงๆด้วย เหมือนสิ่งที่ทำมามันเป็นอะไรที่แบกรับ กับความรักครั้งนี้มา มาพอสมควรนะ แล้วมันแล้วสิ่งที่เขาถามว่าเขาคิดและรักคุณบ้างไหม เขามีแค่ความสงสารแล้วก็ความเห็นอกเห็นใจแค่เท่านั้นนะคะ อ่า มันมันเหมือนเป็นกรรม มันเหมือนเป็นกรรม เหมือนเป็นห่วงแห่งกรรมที่ยังติดบ่วงกันอยู่ แต่จริงๆนะเขาจบไปแล้วนะ ความรู้สึกที่เขามีเขาไม่มีให้คุณแล้วนะ ขอโทษนะที่แม่หมอต้องพูดตรงๆตามไพ่นะคะ เราต้องอ่า ถ้ามันเป็นพลังงานของคุณอ่าอาจจะฟังเพื่อเป็นแนวทางเนาะอืม อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะ เขาไปไกลเกินกว่าที่ที่เราจะดึงรั้งหัวใจเขากลับมาหาเราแล้วนะคะ อืม อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดมันไม่ได้เปิดต่อเลย มันรู้ได้เลยว่าเขาคิดแล้วเขารู้สึกอย่างไร เขารักคุณไหม คือเขา เขามีแค่ความสงสารแล้วก็ ความเห็นอกเห็นใจที่ ที่เหมือนเคยคบเคยคุยเคยอะไรกันมาแค่เท่านั้นเองนะคะ ในความรักที่เขามีความคิดถึงที่เขามีเขาไม่มีแล้วนะ เขาจบไปแล้วนะคะ เรามาดูซิว่าอ่ะแม่หมอจะเปิดเรื่องราวของคุณ โอเค เรารู้แล้วแหละว่าเขาคิดอย่างนี้ แล้วตัวคุณจะ จะเป็นไปอย่างไร คุณจะออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ไหมแม่หมอเปิดให้แบบนี้ด้วยนะ แม่หมอช่วยนะ อืม ขอคำแนะนำให้กับเจ้าชะตา ที่มาเลือกไพ่กองนี้กันค่ะ ขอคำแนะนำนะ เขาบอกว่าให้คุณเปิดตัวเองไปสู่โลกใหม่ซะ The World มันมีสิ่งใหม่ๆรอคุณอยู่นะ มันมีสิ่งที่น่าประจนภัย น่าค้นหามากกว่าตรงนี้ ที่คุณจะรอคอยและมาสับสนกับความคิดแบบนี้เดิมๆแบบนี้นะ เห็นไหมมันมีคนรอคอยคุณอยู่ให้คุณ คุณน่ะยังมีเสน่ห์ มีอะไรดูดีมีเสน่ห์ มันมีคนที่เขาสนใจคุณอยู่นะ แค่คุณน่ะยังจมอยู่กับเรื่องเดิมๆ จมอยู่กับความรู้สึกเดิมๆ จมอยู่กับความรักเดิมๆ จริงๆน่ะมันมีคนเข้าจะมาชอบมาชื่นชอบมามาเข้ามาหาคุณ แต่เมื่อคุณน่ะยังอยู่วนเวียนกับความรู้สึกเดิมๆแบบเนี้ย พลังงานน่ะมันเลยไม่เจอสิ่งใหม่สักทีไงคะ เนี่ยไพ่แนะนำว่าเป็น The World เลยนะ แม่หมอไม่ได้พูดเล่นนะ เนี่ย The World คุณจะเจอพบใหม่สิ่งใหม่โลกใหม่ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงที่มันเหมือนที่คุณไม่เคยได้พบได้เจอจากผู้ชายคนนี้ที่เขาให้คุณไม่ได้เนี่ย คุณจะเจอสิ่งใหม่ คุณจะเจออะไรอะไรใหม่ ๆ ที่ดี มันมีคนที่คอยที่มีคนที่มองคุณอยู่ และสนใจคุณอยู่อยู่นะคะ อืม อ่ะความคิดสิ เนี่ยมันเป็นความคิดที่หลอกลวงซับซ้อน สับสนวนอยู่ในกับความมืด ไม่จบไม่สิ้น ออกมาจากออกมาจากความมืดออกมาเจอกับแสงสว่างได้แล้วนะ อ๋อเห็นไหม ไพ่แนะนำว่าให้คุณปรับเปลี่ยนอารมณ์ ปรับเปลี่ยนความรู้สึก ปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆที่มัน ที่มันผ่านไปแล้วแล้วเริ่มต้นใหม่ซะ ปรับเปลี่ยนหัวใจ ปรับเปลี่ยน balance ทุกสิ่งทุกอย่าง ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ สิ่งที่มันจบไปแล้ว สิ่งที่มันไม่สามารถที่จะเรียกร้องอะไรกลับคืนมาได้แล้ว เราปรับแล้วก็เปลี่ยนตัวเองไปสู่สิ่งใหม่ซะเนี่ย The World มีคนรอคุณอยู่ ออกมาจากความมืดมนมืดบอดตรงนี้ซะนะคะ อันนี้ไพ่แนะนำนะ อ่ะ อีกใบหนึ่งเห็นไหมคะ เชื่อในเซนส์ของคุณ เชื่อในพลังงานของคุณ เชื่อในจิตสัมผัสของคุณ เชื่อในความดีงามของคุณ คุณจะพบเจอสิ่งใหม่ นะคะ The High Priestess อ่า ไพ่ก็มาช่วยคุณนะคะ ในการที่จะ ให้คุณได้ดำเนินชีวิตต่อไปในในสิ่งที่ สิ่งที่คุณเหนื่อยหนักอยู่กับความสัมพันธ์นี้นะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ แม่หมอเปิดให้เลยนี่ว่าคุณจะแก้ไขยังไงกับสถานการณ์กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าคนที่คุณคิดถึงคนที่คุณนึกถึงอยู่ เขาเป็นอย่างที่พลังงานที่แม่หมอบอกไพ่ก็แนะนำว่าให้คุณเปิดใจไปสู่โลกใหม่ซะ คุณจะพบเจอโลกใหม่ จะพบเจอคนที่เข้ามาสนอกสนใจคุณ ขอแค่คุณน่ะ อย่าอยู่กับความความคิดเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ ความสับสนที่คุณมี ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากโลกมืด ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆ เพื่อเจอสิ่งใหม่ เพราะว่ามีคนที่เขาสนใจพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณ พอคุณแค่ปรับหัวใจปรับเปลี่ยนตัวเอง ทุกอย่างคุณจะเจอสิ่งใหม่โลกใหม่แบบที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เป็นโลกใหม่ที่ดีมากๆ เป็นความรู้สึกใหม่ๆที่ดีมากๆนะคะ เชื่อในเซนส์ของคุณนะ เชื่อในความดีของคุณ เชื่อในจิตวิญญาณของคุณ จะนำพาคุณไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่านะ โอเคนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์นะคะ ขอให้คุณผ่านพ้นความเจ็บปวดหรือผ่านพ้นสถานการณ์ที่ไม่ดี ให้ไปได้เร็ววันนะคะ แล้วก็พบเจอกับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะ วันนี้ไปก่อนละสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เราไปต่อกองที่สองกันเลย กองที่สองคือนี่นะคะ สีเขียวนะ สวยเชียว แม่หมอก็ชอบสีเขียว โอเค เรามาดูพลังงานของคุณกันเลยค่ะ ขอพลังงานให้กับคู่ที่เลือกกองไพ่กองที่สอง พลังคริสตัลสีเขียว สีเขียวเหนียวซับนะคะ ว่า คุณรู้สึกคุณพลังงานคุณเป็นอย่างไรกับคนคนนี้อะ พลังงานคุณเป็นอย่างไรก่อนเลย อ่า คิดถึงและรักกันบ้างไหม แล้วเขาคิดอย่างไรตอนนี้กับคุณนะคะ อ่า พลังงานคุณก่อนนะ ไปเลย ว้าว มันเป็นการเริ่มต้นความรัก เดี๋ยวแม่หมอเปิดขอห้าใบก่อน โอ้ย โอ้ยตายแล้ว ตื่นเต้นจังเลยที่จะอ่านกองนี้ ฉันตื่นเต้นมาก โอเค มันเป็นการพบเจอโดยพรหมลิขิตเหมือนสวรรค์ อ่า เหมือนสวรรค์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นำพาคุณมาพบเจอกัน มันเป็นการเริ่มต้นและก็เป็นการสื่อสาร มันเป็นการ อ่า เป็นความรักกำลังผลิบานนะ กับคนคนนี้นะ เนี่ย คุณกำลังมีความรัก คุณกำลังรู้สึกดี แต่คุณก็มีความเป็นกังวล ว่าเขาอาจจะ จะคิดเหมือนตรงกันกับ ตรงกันกับคุณไหม จะคิดเหมือนกันกับคุณไหม เหมือนคุณก็อยาก confirm ความแน่ใจอะเนาะ แต่ แต่พลังงาน energy มันเป็นพลังงานที่ดี เหมือนมัน มันเป็นการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ เหมือนเป็นพรหมลิขิตที่มาเจอกัน คุณรู้สึกแบบนั้น เหมือนถูกชะตา ถูกใจ ถูกตาต้องใจ เหมือนพบเจอกันมา ยาวนาน แล้วมาเจอคนคนนี้ คุณรู้สึกดี คุณรู้สึกรัก คุณรู้สึกชอบ คุณรู้สึกถูกชะตา มัน คุณรู้สึกว่าเหมือนเซนส์ของคุณอ่ะ คนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณ อ่า นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ไปต่อกันเลยว่าเขาเป็นอย่างไร เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขารักคุณไหม เขาคิดอย่างไรกับคุณนะ ให้ขอพลังงาน energy ของเขาให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองนี้นะคะ ไปกันเลย แน่พวกคุณก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กัน เขาก็กำลังเริ่มเหมือนกันนะคะ ว้าว พวกคุณมีความรักให้กันนะ มันเป็นการกำลังเริ่มสานความสัมพันธ์ความรักด้วยกันนะ อ่า เขาคิดถึงไหม เขาคิดถึงค่ะ โอ้ เขามองคุณเป็นผู้หญิงที่ดี perfect เป็นผู้หญิงที่ดีสำหรับเขาเป็น อ่า good woman นะคะ เป็นผู้หญิงที่ อ่า เหมือน my love ภาษาไทยคือ ผู้หญิงที่ดี ผู้หญิงที่น่ารัก ผู้หญิงที่ เป็นผู้หญิงที่รักสำหรับฉัน อ่า นี่นะคะคือสิ่งที่เขาคิดนะ แล้วถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณ ถามว่าคิดถึงไหม ก็คิดถึง และผู้คนก็กำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะคะ อ่า มันเป็นไปอย่างช้าๆแบบมั่นคง เขาอยากจะศึกษาและก็เรียนรู้คุณไปนะคะ ยังไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ อ่า ค่อยๆเป็นค่อยไป เห็นไหมคะ เขารู้สึกมีความสุข เหมือนพวกคุณอยู่กัน อยู่ด้วยกันแล้วคบกันคุยกันรู้สึก เหมือนถูกชะตาและคุยกันรู้เรื่องเข้าใจกัน แล้วก็ อ่า เป็น เป็นความรู้สึกที่มีความสุข เวลาได้คุยได้คบได้อยู่ด้วยกันนะคะ ทุกพวกคุณกำลังเริ่มต้นรักเริ่มต้นคุยเริ่มต้นความสัมพันธ์นะ อ่า เขาเองก็สนใจแล้วก็รักแล้วก็ชอบคุณมากๆเลยนะ เขามองคุณเป็นผู้หญิงที่ดี มองไปถึงว่าคุณอาจจะเป็นภรรยาในอนาคตเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามองคุณรู้สึกเขารู้สึกอบอุ่นที่เขาอยู่กับคุณนะ แต่เขาก็อยากที่จะเรียนรู้ความสัมพันธ์นี้ไปอย่างช้าๆนะ เขายังไม่รีบนะ แต่เขาถามว่าเขารักและคิดถึงไหม เขารักและก็คิดถึงคุณนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ คิดและรู้สึกอย่างไรก็คือออกมาหมดเลยนะคะ ในสิ่งนี้นะ โอเค ถ้ามีข้อความที่เขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณคะ มาดูซิว่า อันนี้มันเป็นมันทุกอย่างมันดีหมดเลย ไม่ได้เปิดไพ่แถวต่อไปเลยนะคะ มันตอบได้ตั้งแต่แถวแรกเลยแถวสองเลยนะ อ่ะเขาฝากข้อความอะไรถึงคุณ คุณคือคนที่ฉันตามหา เขาฝากถึงคุณนะ ลืมอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าคุณหรือเขาให้ลืมมันซะ แล้วก็เริ่มต้นกับเขาเหรอ อาจจะเป็นอย่างไร อ้าว คุณหลอกฉัน มีอะไรคุณต้องหลอกเขาไหมคะ ถ้ามีอะไรหลอกกันไหม ถ้าไม่มีอะไรหลอกก็ไปต่อกันได้เลยนะ อ่า ขอให้คุณเจอคนที่ดี เหมือนเขาก็มีความปรารถนาดีให้คุณ ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้ เขาก็ เขาก็มีความปรารถนาดีให้คุณนะคะ อ่า เขาไม่ได้ เขามีใจที่รักและแบบบริสุทธิ์อะเนาะ ขอบคุณที่เดินเข้ามานะคะ ฉัน ฉันหวังว่าคุณจะกลับมา นี่คือสิ่งที่เขาฝากบอกคุณนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็เป็นการร่วมกันสนุกนะคะ ร่วมเล่นกัน ถ้าเป็นพลังงานที่ดี เก็บไปฝันหวาน ทำให้เป็นพลังงานบวกๆนะ ทำให้ความรักครั้งนี้เป็นไปได้อย่างที่ใจหวังนะคะ แต่ถ้า สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดคุณจะรู้คำตอบมากกว่า ทุกๆคนคุณมีอำนาจมากกว่าสิ่งสิ่งอื่นใดในการตัดสินใจทางเดินชีวิตนะคะโอเคขอให้มีความสุขทุกๆค่ำคืนทุกๆวันขอให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานความรักนะคะกับความสัมพันธ์ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์นะคะวันนี้ก็สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองก็จบการทำนายเพียงเท่านี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์คอมเมนต์ดีๆให้กับแม่หมอด้วยนะคะไปก่อนละบ๊ายบายสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะสีชมพูโอ้ยกล้องสั่นโทษทีค่ะสีชมพูนะสีชมพูสวยมากเลยไพ่ชุดนี้ก็สวยแม่หมอชอบไปให้กับผู้ที่มีจิตสัมผัสตรงกันคลื่นความถี่ตรงกันนะคะขออำนาจไพ่ทาโร่และจักรวาลโปรดเปิดเผยให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองนี้นะอ่ะพลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะอืมคุณมีความรักแล้วก็ความรู้สึกดีๆให้กับเขามากๆคุณอยากเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นี้อุ้ยออกมาเหมือนเด็กที่เมื่อกี้เลยคนที่คุณคบอยู่นี่เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะแล้วเขาเองก็คุณก็รู้สึกต้องตาต้องใจและถูกใจเขามากๆอืมคุณรู้สึกรักแล้วก็อยากให้เขาสนอกสนใจคุณเหมือนกันเขาคุณน่ะก็สนใจเขามากๆแล้วก็รู้สึกพึงพอใจในในทุกอย่างของเขานะคะแต่เหมือนความสัมพันธ์นี้มันมีมันต้องการคำตอบความชัดเจนนะอืมเหมือนคุณกลัวว่าเขามีอะไรแอบแฝงกับคุณไหมอืมเรามาดูซิว่าขอไพ่ให้กับสองดาบทางเลือกนี้คืออะไรอ๋อคุณต้องการความชัดเจนกับความรักกับการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากกว่านี้ถ้าเขาไม่ชัดเจนคุณพร้อมที่จะตัดสินใจนะว่าถ้าเขาไม่คิดถึงเขาไม่รักเขาไม่สนใจคุณพร้อมที่จะตัดสินใจที่จะไปใช่ไหมคะอ่าเรามาดูความคิดเขาสิว่าเขาคิดอย่างไรเขาเองก็รักคุณนะเขาก็รู้สึกดีแล้วก็มีความรักให้กับคุณอืมมันพวกคุณเป็นอะไรที่เป็นเป็นความรักเหมือนพรหมลิขิตให้มาเจอกันนะอืมคุณคิดรู้คุณเขาก็รู้สึกอย่างนั้นกับคุณนะคะแต่มันเหมือนมีใครหลอกลวงกันแล้วก็ทิ้งความจริงมันจะปรากฏเร็วๆนี้นะคะว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งน่ะทำอะไรลับหลังแล้วก็อ่าไม่ไม่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะอืม ทุกสิ่งทุกอย่างมัน เหมือนเหมือนมีการทอดทิ้งแล้วก็มีการทอดทิ้งแล้วก็ทิ้ง ทิ้งทิ้งความ ทิ้งเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ให้ได้ ให้ได้ใครคนหนึ่งต้อง ต้องเจ็บ แต่ถ้าความจริงนั้นนั่นคืออะไร ความเจ็บปวดนั้นคืออะไร อ่ะ เดี๋ยวเราแม่หมอเปิดให้อีกนะคะ เดี๋ยวเปิดครบห้าไปอ่ะเขาคิดยังไง จริงๆด้วยค่ะ เหมือนพวกคุณอ่ะมีเรื่องราวเหมือนการคบกันมาแล้วล่ะค่ะ พวกคุณคบกันมาแล้วระยะหนึ่ง แล้วมีการทิ้งความเจ็บปวด แล้วก็มีเรื่องราวกัน แต่ก็ไปจากกันไม่ได้ ทั้งๆที่จริงๆอ่ะเคยทิ้งกันไป เคยอยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้กันไป แต่ด้วยความรักที่มีความห่วงหาที่มีมันไปจากกันไม่ได้กลับมาหากันอีก อยู่ในอยู่ในห้วงบ่วง อ่าความรู้สึกความรักแบบนี้อีกเหมือนเดิมนะคะ ถามในแต่ topic ที่ว่าเขาถามคุณถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เดี๋ยวนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมแต่ถ้าถามว่าเขารักคุณไหม เขาก็ยังรักคุณอยู่นะณตอนนี้ แล้วเขาตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมคะ เหมือนเขาห่วงเขาห่วงคุณนะคะ เหมือนตัวคุณก็ห่วงเขาห่วงนะคะ ห่วง คุณก็ห่วง เขาก็ห่วงคุณ เหมือนหึงหวง เหมือนห่วงกันนะคะ เหมือนไม่อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป เหมือนอยากจะเก็บไว้เป็นเป็นสมบัติของเราเอง เก็บไว้เป็นความรักของเรา ถึงแม้จะมีปัญหาอาจจะไปอาจจะได้เจอใครใหม่ ต่างคนได้ต่างก็ได้เจอคุณเองก็ได้เจอเขาอาจจะหรือใครคนใดคนหนึ่งอาจจะได้เจอ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะก็ยังมันยังมีห่วงแห่งความรักที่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 รักด้วยกันมาอยู่ แล้วก็ยังห่วงยังห่วงกันไว้อยู่กับความสัมพันธ์นี้ถามว่าเขาคิดถึงไหม เขาคิดแบบหวงคุณนะคะหวงหวงคุณไว้นะ อ่าอ่ะ confirm อีกซิว่าคิดถึงแบบคู่รักไหม ตอนนี้มีความคิดถึงแบบคู่รักไหมคะ อืม ยังมีอยู่ในใจลึกๆของเขาอยู่นะ เขายังคาดหวังว่า อ่า ยังอยากจะเป็นครอบครัวหรือมีความสุขร่วมกันนะ อยากจะมี ยังยังคิดถึง อ่าเขาก็ยังมองคุณเป็นผู้หญิงที่ดี เป็นคนที่ดีมีโปรไฟล์ดี เป็นคนที่ดีสำหรับเขาอยู่เสมอนะ อืม เขาเองก็ยังรักคุณอยู่นะคะ อืม เขารักคุณอยู่นะ อืม ถึงจะต้องเหมือนไปพบเจอสิ่งใหม่ แต่ก็ยังคิดถึงคุณแล้วก็ยังรักคุณอยู่ หรือบางท่านก็อาจจะไม่ได้ไปเจอสิ่งใหม่ แต่ก็ยังเหมือนอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันทำให้กันเจ็บปวด อ่า ความไม่เข้าใจอีโก้ปัญหาต่างๆ แต่เหมือนจะทอดทอดทิ้งและละทิ้งกันไป แต่ก็กลับมาอยู่ในห้วงของความรักความสัมพันธ์นี้นะ พลังงานเป็นแบบนี้นะ อ่าเขาอ่ะก็ยังรักและคิดถึง แล้วก็ทั้งหวงทั้งห่วงแล้วก็คิดถึง อยากคาดหวังในใจลึกๆ อยากให้เป็นไปอย่างความสัมพันธ์ค่อยเป็นค่อยไปและอย่าง อ่าเรียนรู้กันไปเพื่อเพื่อคาดหวังว่าคุณน่ะจะเป็นคนในครอบครัวและเป็นแม่ของลูกในอนาคต เขาก็คาดหวังถึงชีวิตครอบครัวกับคุณอยู่นะ คนคนนี้นะคะ เห็นไหม เขาอยากเริ่มต้น ความสัมพันธ์ไปในทางทิศทางที่มันดีขึ้นจริงๆด้วย ก็เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เป็นพลังงาน energy ที่แต่ว่าเหมือน มันก็มีแค่ความไม่เข้าใจหรือมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่พวกคุณรู้กันดีกันอยู่ในใจนะ แต่เหมือนต้องปรับ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้อีกว่าแล้วพวกคุณจะเป็นแนวทางความรักยังไง ให้ความรักครั้งนี้ไปได้อย่างโอเคคะ ขอพลังงานอ๋อเห็นไหมพวกคุณต้องปรับเข้าหากัน เพราะพวกคุณถ้าพวกคุณมีจุดมุ่งหมายมีความมีจุดมุ่งหมายมีความหวังมี จุดโกอ่ะที่คุณจะไปเหมือนกันอ่ะมันจะประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมายมีความคิดมีแนวทางเหมือนกัน และมองไปสิ่งมองในอนาคตเหมือนกันคิดอะไรเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวนะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะเนี่ยคุณเป็นคู่ที่เหมาะสมกันเลย Queen of Wands King of Wands มาคู่กันเลยนะคะ คุณเป็นคู่เป็นอะไรที่เหมาะสมนะ อืมขอ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่กับความถูกต้องความชัดเจนนะคะ ขอให้มันเป็นไปด้วยความชัดเจนหนักแน่น อืม เอ่อ ถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะต้องมี ถ้าพวกคุณทำได้การจบกันแบบฉับพลันหรือปัญหาก็จะไม่มีก็จะไม่มีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการปรับแล้วก็จูนเข้าหากัน การพูดคุยปัญหาอีโก้อารมณ์คำพูด ทัศนคติ ความคิด ถ้าพวกคุณปรับเข้าหากันได้ความรักครั้งนี้จะไปต่อได้นะ แต่ถ้าการปรับจูนเข้าหากันไม่ได้มันก็อาจจะมีการต้องได้เหมือนกันต้องได้จบกันอยู่นะคะ อันนี้คือแนวโน้มความสัมพันธ์ทั้งหมดนะ โอเค ใน topic ที่ว่าเขาคิดถึงไหมเขาคิดถึง แล้วก็ทั้งคิดถึงทั้งห่วงทั้งห่วงคุณไว้ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ยังมีความรักให้กับคุณอยู่นะคะ อ่าแต่แต่พลังงานก็อย่างที่แม่บอกนะคะ แม่หมอไม่พูดซ้ำนะ โอเค ถ้าเขาอยากจะฝากข้อความถึงคุณเขาอยากจะฝากอะไรถึงคุณคะ อยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณนะคะ คิดถึงคุณทุกเวลา คุณเป็นคนคุณเป็นรักแรกพบ นะคะ เจ็บปวด มีเรื่องต้องเจ็บปวดกันแน่ๆเลย พวกคุณสองคน ขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อ่ะ ไปสุดท้าย รักคุณจนล้นใจ โอเค อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าอยากให้ความรักความสัมพันธ์มันเป็นไปในทิศทางที่ดีก็อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ แต่ถ้าสุดท้ายแล้ว คุณจะรู้ดีที่สุดว่า ความรักความสัมพันธ์คุณเป็นไปอย่างไร ถ้ามันเกินที่จะเยียวยาแล้วก็แก้ไข สุดท้ายแล้วคุณมีพลังอำนาจเหนือสิ่งอื่นใดในการตัดสินใจนะคะ อย่าให้ใครมาตัดสินชีวิตคุณนะคะ คุณจะให้ใช้เซนส์แล้วก็ใช้เซนส์แล้วก็สิ่งที่คุณคิดและก็ไต่ตองมาดีแล้วนะคะ ด้วยอำนาจที่คุณมีตัดสินใจชีวิตทางเดินชีวิตของคุณได้เลยนะกับความสัมพันธ์ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์ ให้พบเจอกับความสัมพันธ์ที่ มีความสุข แล้วก็สมหวังเข้าอกเข้าใจกันและเป็นไปในทิศทางที่ดีกับทุกๆความสัมพันธ์ที่คุณตั้งใจและก็ตั้งหวังไว้นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดไลค์ คอมเมนต์ที่น่ารักให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ไปก่อนลาเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงและก็รักทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ